สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้ และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ ตอนนี้ทางผมได้มีการสร้าง community เพื่อเป็นแชทแทนการแชทโลกที่ขาดหายไปในเกม Clash of Clans สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากร่วมเข้ามาพูดคุยสามารถจอยกันเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าต้องมีการให้เกียรติไม่มีการเหยียดสามารถคุยเฮฮาแซวกันได้ ตามพื้นฐานของการให้เกียรติกันครับ
สวัสดีครับ ID RaiSaRaTH นะครับผมวันนี้ก็จะมาตีลีก Legend เนาะเซตฐานที่ผมใช้ก็เป็นเซตปู่เจวอลลูกไฟลาวาบอลลูนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูไม้แรกของ วิดีโอนี้กันเนาะ ชื่อ อ๋อตัวนี้เข้าในด้วยว่ะ เดี๋ยวผมจะลองนะ ปึ๊บลองหนนี่เข้านู่นอ่ะลองดูนะครับ ลองหนนี้ ลองหนนี้ โอเค เข้าลงละ ผมเล็งเสามรณะไว้นะครับ ลองหนตรงนี้ ผมจะล่องหนจนกว่าจะได้เสามรณะนะ ไม่รู้ละว่าต้องใช้ยากี่ขวดนะครับ โอเคได้ละถอยนะครับ ปูลงด้านนี้ตามด้วยบอลลูนแล้วก็นางฟ้าเนาะ จึ๊บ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  ผมต้องใช้เจ๊ตัดตรง นี้ คิงควีนนะครับปึ๊บ ไป เบิดหนึ่ง ลด ยาพิษ หนี ระเบิดไปหนึ่งนะครับ ผมว่าผมจะเขย่าชั้นในโอ้โหคิงออกนอก คือจะไม่มีไม้ที่ตีง่ายๆเลยเหรอเนี่ย นี่ขนาดตัดอย่างนี้นะ งงตัวเองมากเลยนะครับ ผมว่าผมตัดดีแล้วเนี่ย ผมม่วงเลยนะครับ ผมคิดว่าผมตัดดีแล้วนะ ลองหน กด skill โอ้ผมยังไม่ได้โยนนะ ผมว่าผมโยนแถวนี้ไม่ได้อะ คือให้ปู่เคลียร์ตรงนี้นะครับผมจะโยนไปตรงบ้านนะ เคลียร์ตรงนี้อันนึง ผมจะล่องหนตรงนี้ โยนเขย่าตรงนี้ โอเค แล้วผมก็จะลงลาวาบอลลูนละ มีเงี้ยปะ1 2 3 1โอเคน่าจะเรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้น่าจะ3แล้วเนาะ คือ เป็นรูนเก็บตรงนู้นเก็บตรงนี้เรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ก็ได้3ดาวนะครับเหมือนจะง่ายแต่พลาดเฉยเลยนะ ดีนะโอเคครับมาดูบ้านหลังถัดมากันเนาะบ้านหลังนี้จึ๊บไม่เข้าในแน่ๆแน่ๆนะครับไม่เข้าในแน่ๆแล้วก็ออกข้างเลยเนาะ จริงๆมันพอทำให้เข้าในได้เลยครับแต่ว่ามันจะเสียน้ำยาล่องหนเพิ่ม1ขวดนะ ผมว่าผมไปข้างเลยดีกว่า แล้วก็โยนไปด้านในเอานะครับ โอเค จึ๊บ โอเคครับได้ตรงนี้ละ ผมเตรียมรีคอร์นะ ปึ๊บ เพื่อความชัวร์ไหมจริงๆตรงนี้ก็ชัวร์แล้วนะแต่ผมว่าเพื่อความชัวร์ผมจะล่องหนตรงนี้ โยนนะครับเขย่า บอลลูนแล้วตามด้วยนางฟ้าเนาะ Super Barbarian ลงตรงนี้เจ๊กด skill King Golem ปึ๊บ หนีไปก่อนแล้วก็ลง Queen ที่หลังครับ รถระเบิด ระเบิดผมจะแหกไหมโอเคระเบิดเจาะได้ ล่องหนให้ปูหน่อยนะครับ บอลลูนให้ปูด้วยเนาะ เขย่าตรงนี้ระเบิด ผมมะม่วงเลยกด skill King ได้เลยนะครับ โอเคลงยาที่ตรงนี้เนาะ บอลลูนให้ปู่นะ รถผมน่าจะโอเคแล้ว ปึ๊บ กด skill Queen ต่อนะครับผมน้ำม่วงได้เลยนะเพราะตรงปู่เราน่าจะยืนไหวนะเท่าที่ผมเดานะ ปึ๊บ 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 ตรงนี้ลงขโมยธนูนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังติดปัญหาตรง Inferno หลายเส้นอยู่เนาะ ที่มันจะมีปัญหานะครับละลายบอลลูนเราไวๆเนาะ ยังไงดี ลงเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ผมก็น่าจะได้3ดาวแล้วเนาะ เข้าไป ลาวาหลายเส้นแล้วนะ เรียบร้อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมากันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมากันเนาะ บ้านหลังนี้ ผมเจ๊ลงตรงนี้นะครับ ลองหนนะปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอ้ขอโทษด้วยนะครับโอ้ วันนี้เสียงผมแย่เลยนะ น่าจะป่วยด้วยนะเนี่ย จะตัดก็ไม่ได้เนาะมันอัดสดนะครับปึ๊บ ผมลองหนนี้ ตรงนี้ โอ้โหว่าแล้วเชียว คิดเผื่อแล้วนะว่าจะไปตรงนู้นอาจจะไปตรงนู้นได้ โอเคครับมารวยกันนะ วันนี้ <coughs> โยนโคตรจะไม่สวยเลยนะ อะไรครับเนี่ย โอ้ย แล้วก็มาเสียงไม่ค่อยดีด้วยนะป่วยอีกครับ บอลลูนนี่ปู่นะ โอเค ต้องเอารถออกมาแล้วเนาะ อ๋อคิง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  โอเคครับคิง skill ตรงนี้โอเคอยู่นะ บอลลูน minion นะครับ ปัญหาคือปู่ตามเรามาแล้วเนาะ จะเอายังไงกันต่อนะครับ โอเคสวยอยู่นะ กด skill queen เลยนะครับ แล้วผมจะถมน้ำมันตรงนี้เลยเนาะ ลากค่าหัวไป ธนู minion นะครับ โอเคสวย ยักษ์ทำลายกำแพงตรงนี้เราก็เก็บได้หมดแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ บ้านหลังนี้ก็ได้3ดาวเนาะต้องขออภัยนะครับที่ผมจามเนาะ วันนี้เหมือนจะป่วยเลยนะ เสียงผมน่าจะแปลกๆนะครับ ป่วยแต่ก็ยังต้องอัดอยู่ดีเนาะทำไว้ให้มันเป็นนิสัยนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆถึงจะไม่อัดนะครับ อันนี้ยังพอไหวอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมาเป็นหลังสุดท้ายแล้วกันนะครับผม เรียบร้อยครับ โอเคครับ มาดูบ้านหลังสุดท้ายของวิดีโอนี้กันเนาะ บ้านหลังนี้จึ๊บจึ๊บ อ๋อ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมต้องตัดฝั่งนี้เพื่อให้ปู่เดินมาด้านนี้ แต่ปู่ผมต้องโยนมาตรงนี้ แน่ๆนะครับ คือลงเอาเจ๊ลงตรงนี้นะครับ ลองหนนะครับ ต้องโยนไปตรงป้อมรัวๆนู่นเนาะ ถ้าโยนไปตรงที่อื่นงานจะมาทันทีครับ โอเคได้อยู่ อ๋อหอไปทางนู้น รีคอเลยนะ ลองหนตรงนี้ ตรงนี้ ปู่โยนเขย่าตรงนี้ตามด้วยบอลลูน ก็นางฟ้าตรงนี้นะครับ ผมจะเอาคิงควีนเข้ามาจากฝั่งนี้เนาะ Super Barbarian ตรงนี้หรือลงตัดด้านนี้ครับ ระเบิดจะเข้าตรงนี้ ปึ๊บ โกเลมนะครับ หนี ระเบิด รถ เขย่าตรงนี้ โอเค Inferno เส้นเดียวน่าจะแตกเนาะ บอลลูนที่ปู่เนาะโอ้ยแต่นางฟ้าจะโดนยิงเนี่ย ผมเสียวนางฟ้าผมโดนยิงอย่างเดียวเลยตอนนี้ ผมมา ยาพิษนะครับ โอเค ได้อยู่นะ ลองหนให้ปู่นะครับปึ๊บ นั่นไง ผมเช็คคิงผมก่อนอยู่เนี่ยโอเค เปิด skill queen นะครับ minion ธนู ลงน้ำม่วงตรงนี้ได้เลยนะปึ๊บ เรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ผมไม่ต้องลงทหารก็ได้เนาะ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีไลฟ์สดเกือบทุกวันเนาะช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่ม ของเกือบทุกวันนะครับวันไหนที่ผมติดธุระอาจจะ late หน่อยนะ แต่ก็จะพยายามมาทุกวันนะครับแต่ถ้าเกิดมันดึกเกินผมอาจจะไม่ได้มาเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับ ยังไงสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอใกล้จะน่าจะ3ดาวได้สบายๆนะจริงๆผมลงทหารก็จะจบไวนะเนี่ย แต่ก็ไหลแบบไม่ต้องลงทหารเลยเนาะ สำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับยังไง เดี๋ยวผมเช็คกัน1 2โอเคสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับพบกันวิดีโอหน้ากันครับผมสวัสดีครับผม